เราจะมารีวิวแหนแดงลดต้นทุนนะครับ เป็นโปรตีนสำหรับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ได้นะครับ อันนี้รอละ ชอบแหนแดงมากหัวอาหารนี่ไม่กินเลยมาละมาละมาลุกมากิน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 ไม่ถ่ายละ มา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  มาแล้ว ตกใจตกใจมามามา หัวอาหารนี่ไม่กินเลย นี่เต็มเลย มามาลูกมาไม่กวนละมากินมากิน หิวหิวชอบชอบ ชอบแหนแดงมากกว่าหัวอาหารอีก มาละมาละมาละ มาละมาละ กินใหญ่เลย หัวอาหารนี่ไม่พร่องเลยแหนแดงนี่พร่องเลยหัวอาหารเพียบเลย แต่ก็ไว้ให้ ตัวนี้มันช่วยในระบบลำไส้เขาดีด้วยนะครับเพราะเราเลี้ยงแบบอินทรีย์ใช้จุลินทรีย์เลี้ยงนะครับทำให้ลำไส้เขามีจุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นปุ๋ยให้เราด้วยไนโตรเจนสูงครับตัวนี้ กินใหญ่เลย เป็นเป็ดอี้เหลียงครับ เนื้อนุ่มไม่คาวนะครับแล้วก็โตเร็วกินเก่ง ทั้งเป็นได้ทั้งเป็ดไข่และเป็ดเนื้อครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชม